พวกเราเปล่า
ปัน
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมอะไรนะ
หาทอยเลต
โอ้วันนี้พวกเราจะมาเล่นแมปมนุษย์ต่างดาว
เย้
เย้ วันนี้พวกเราจะมาเล่นแบบมนุษย์ต่างดาวกันนะครับทุกผู้ชม
เย้เย้เย้ ไปกันเลย
เอาล่ะพวกเราไปกันเลยนั่นไงเพื่อนของเรายืนรออยู่องค์กรซีซ่า ไปกันทุกค
เข้ามาเลย กดสตาร์ทเลย
น ใครเข้ามา
มีคนเข้ามาคนหนึ่ง
เอาล่ะพวกเราไปกันเลย
ว้าว ได้ทำสมเลย
เอาแหละทุกคนเราจะมาเล่น
ตอนนี้
Skibidi Toilet กันนะแต่มันก็เป็นช่วงฮาโลวีนซะด้วยสุขสันต์วันฮาโลวีน
นี่
โอ้ map โหลดหน่อยนะเอาแป๊บนึง
เราต้อง โอ้ไอแหลกเกิน นี่
นั่นพวกเรามีตัวนี้
แล้วบิดเอคาเมล่าแอนสไตร์
โอ้ Skibidi Toilet มันมาแล้วพวกเราวางแล้ว
นี่ หน้าตาเหมือนเอเลี่ยนเลย
พวกเรา วางกันเลย
แล้วเป้าหมายเราวันนี้ก็คือ ชนะด่านนี้ให้ได้
เราต้องชนะด่านนี้ให้ได้ให้ครบ3ตานะครับท่านผู้ชม
แต่ว้าว
เอาแน่ตอนนี้เราก็จะทำการวางตัวละครอะไรไปนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ Skibidi Toilet
ดีดอบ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 ดีดอบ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 
กำลังเดินมานะครับ ตอนนี้ดิฉัน ไม่ใช่ดิกำเดียวก็หม่อมนะครับก็หม่อมจะเก็บเงินซื้อระดับไททันนะครับ
นี่ดู นี่คือหมวกข้าทำมาจากเหล็ก
เราจะทำการวางไททัน Speakerman นะครับดูสิครับหน้าช่างหล่อเท่ซะจริงเลยอ่ะ
นี่ไททันกาเบลล่าเมดครับไททันกาเบลล่า
นี่ครับไททัน Cameraman เห็นไหมครับมันหล่อเท่ไหมครับถ้าหล่อเท่คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มา
คอมเมนต์แล้วกดใช้กดไลค์กดแชร์กด
คอมเมนต์มาครับ
subscribe ด้วย
ฉันเป็นคนพูด เอาอะไรทุกคนเราจะเอาพี่ใหญ่เราออกมานะครับนี่ Titan Cameraman อัปเกรด ดูนี่สิครับตัวโคตรใหญ่เลยอะ
Happy
ดูสิแต่ว่าเขาหันหน้าไม่ทันนะครับท่านผู้ชมนะครับดูนี่สิครับเขายิงอะไรอ่ะครับท่านผู้ชม
เขาเผาเราเขาเผาเรา
บอกโอ้โอ้โอ้น้ำเกลือแร่
แบบเกลือแบบเกลือเลย
และเพื่อนเรากลับมาคนที่5ล่ะอยู่ไหนแล้วล่ะ
เนี่ยบ้ามันดีวิว
ตอนนี้นะครับเราต้องอัปเกรด Titan Cameraman อัปเกรดก่อน
เมียวแมวแมว
ตอนนี้เราทำได้แค่ยืนรอนะครับ
แมวแมวแมว
ตอนนี้นะครับเราจะทำการวางนักวิทยาศาสตร์
I love my cat
เพื่อเพิ่มตังค์
นี่คือบ้านเอเลี่ยน เอเรียนปะทะพีเดเตอร์
ไหนครับคุณปันครับ คุณไหนบ้างครับบ้านเอเลี่ยน
นี่นั่นไงตรงนู่น
ไหนพาไปหน่อย
นั่นน่ะโดมน่ะ
โอ้
Wow.
อ้าวถ้าบ้านเอเลี่ยนป่านนี้มันคงเข้าบ้านเราไปแล้วเลย
เปามันเนี่ยดูดูเนี่ยมันเป็นยื่นออกมาเหมือนเป็นอะไรออกมาอันนั้นมาดู
มันไม่น่าใช่แล้วนะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ดูไปดูกันเลย
เอาแหละทุกคนเออนั่นอะไรอ่ะ
นั่นโกดังเหรอ
อู้โกดังโกดังอู้ไม่มันเปิดไม่ได้อ่ะโอ้โห เฮ้ยมันหนีไปนะโอ้มันเกือบรอดไปแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะอัปเกรด Titan Cameraman ก่อนนะครับ อัปเกรด
เราจะหากันอยู่ที่กี่นาทีดี ดีดบดบดบเยเยดีดบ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 
จนกว่าจบหน้านะ เอาไหนทุกคนเราจะเริ่มทำการ skip แล้วนะเพราะเราเริ่มมีอำนาจแล้ว
อำนาจในการจัดการทอยเล็ต
เราจะจัดการ toilet บนดาวค่ะบนดาว
ดาวยูเรนัสดวงจันทร์นี่หว่า
บนดวงจันทร์แล้วเราก็ยึดครองโลก
ใบนี้ ช่วยเราใบนี้ไว้
แล้วจะช่วยโลกไปดีไว้ ใช่เอาแหละโอ้มันเริ่มรอดไม่ได้แล้วเราจะทำการวาง Titan TV Man
คุณเปาครับคุณเปา
มีอะไรครับมิสเตอร์ปัน
นู่นเราเห็นดาวโลกอยู่บนนู่น
ไหนล่ะครับมัน
นั่นน่ะฟ้าฟ้าเล็กๆนู่น้
โอ มันอยู่นู่นนี่เองอู้
โคตรไกลเลยนะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ซูมเข้าไป
เราอยู่ด่านไหนครับ
เราอยู่
ตอนนี้เราอยู่ wave 9นะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปที่ wave 20นะครับ ติด โปรดปิดกล้อง
F20
แง่วันนี้พวกเราก็กลับมาแล้วใน wave 20ตอนนี้มีการเพิ่มเติมในการ
ดู
เราจะมาเสริมทัพด้วย Titan Speaker Titan Speakerman และ
คุณเปา
Titan TV Man อัปเกรดกับ Titan Cameraman อัปเกรดอยู่ข้างหลัง
เห็นเขาไปแล้ว เปาคุณเปามันตรงนี้ดิ
มีอะไรครับคุณฟันไหน
ฉันฆ่าเลยได้ ดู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 
อะไรมันมีอะไรเหรอ
ฆ่าเลยได้มันมีกำแพงอยู่
อู้มันรู้ได้ไง
ข้าลงหลุมแล้ว
เรามีตัวละครตัวใหม่สปีกเกอร์ฮาโลวีน
นี่ มี ดู เย้แฮปปี้แฮปลอง
เนี่ยสปีกเกอร์ฮาโลวีน
ดูรายละเอียดจะมีสีส้มดำแล้วก็ใส่ลำโพงแล้วก็มีมือเหมือนจะด้านหลังแล้วก็เหมือนไฟช็อตด้วย
ใช่ใช่ใช่โคตรเท่เลยอ่ะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากให้เพชรกับเรานะครับโปรดติดต่อได้กับมิสเตอร์ซีซ่าเลยนะครับไหนมิสเตอร์ซีซ่าครับ add มาได้เลย มิสเตอร์ซีซ่าอยู่ไหน
เอาแค่100 พอ
นี่ครับมิสเตอร์ซีซ่าครับ
ใครอยากบริจาค
มิสเตอร์ซีซ่าครับใครอยากบริจาคเพชรนี่ครับมิสเตอร์ซีซ่าเพื่อนผมเองครับเนี่ย คุณซีซ่าครับ
บริจาค50เพชร
ได้โปรดครับถ้าคุณอยากให้พวกเราทำคลิปสนุกสนุกแบบนี้
เราจะ พูด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาแหละทีนี้เราไปกันต่อ โอ้แค่พูดแป๊บเดียวเราจะตายกันแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ เราต้องรีบไปวางข้างหลังแล้ว
นายต้องวางนักบินอวกาศ วาง
เร็วเข้า เร็วเข้าในด้าน speaker
เย้
นั่นแหละยังมีโอกาส
Yes sir
เรายังมีโอกาสทันอยู่ทุกเมื่อนะทุกคนไม่ต้องห่วง
ผมดิฉันมีท่าฟรีมาเอามาให้ดู
แบบนี้นะมีการอัปเกรดที่ยากขึ้น
คุณเปาฉันมีอ๋อ
เอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เอเลี่ยนถอยหลังไมเคิลเอเลี่ยน oh my god
มันคือ UFO เปล่า
มันคือเอเลี่ยนไมเคิลแจ็คสัน oh my god
คุณเปาครับ
มันมีเมื่อกี้ โอ้ มีอะไรเข้าคุณปัน
ฉันมีท่าเต้นฟรีมาให้ดู
หน่อย
ท่าตบมือฟรี หาได้ ท่าตบมือฟรี
มาแล้วมันมีคุณค่าอะไรครับ
เอาไว้ roleplay เฉยๆ
โอ้โอ้โอ้มันจะเข้าไปได้แล้วทุกคน โอ้โอ้
ว่า ไม่เราตายแน่
พวกเราแพ้แน่เลย พวกเราแพ้แน่เลย
เย้
พวกเราแพ้แล้วอ่ะ
เราได้มา300
เอ อ
เราได้มา 300
เราได้มา 300อยู่นะครับท่านผู้ชม เอาแหละทุกคน
เราได้การ
เราจะเริ่มทำการปิดคลิปกันแล้วนะครับ เราจะสุ่มก่อนไป อย่าลืมนะครับ พวกเราเป่า
ปั่น
และ พวกเราจะมากันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วเราก็จะเปิดตัวคนพิเศษอีกคนหนึ่งที่จะมาเริ่มเข้ากับช่องของเป่า
ปัน
อย่าลืมนะครับ จะเปิดตัวคนใหม่แล้วผมจะสุ่มก่อนไปนะครับเอาแหละทุกคนพวกเราได้ทำการสุ่มที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับต้นที่สุ่ม3รอบนะครับ ผมได้แต่ของเกลือนะครับ ได้แต่ cameraman cameraman แล้วก็ cameraman ไม่ใช่เดี๋ยวเปิดกระเป๋าให้ดูนะครับ นี่ครับ cameraman 3ตนตรงนี้นะครับ
ว้าว what
ผมจะมงไว้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการปิด
world
จดตัวลงนะครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมแชร์ให้คนอื่นด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วย
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย